สวัสดีครับอยู่กับ Patty Play นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ อยากให้เพื่อนๆมา ช่วยผมลุ้นในตัวนี้หน่อยนะครับ ลูกบาศก์เพชรแบบใช้ผงนะว่าจะได้อะไรกัน โอเค อย่ารอช้ากันเลยดีกว่า เย้ โอ้ย ทองสามหมื่นนะครับ เพชรยี่สิบนะครับ หมุนต่อ เฮ้ย เฮ้ยเหมือนจะเป็นอันไหนที่ ทีมงาน ไม่ใช่ โอเคนะครับ ไหนๆก็เข้ามาแล้ว ขอจัดการของรางวัลนิดนึงครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ เข้าหมดเพชรกันเลยดีกว่า ไม่เป็นไรครับ ยินดีครับ เล่นแล้วนะ รอนะครับ รอ โอ้โห เจอ เอส ยี่สิบห้า ลองมาลุยนะครับ น่าจะเป็นพวก S เวลเต็มที่ เออไม่น่าจะมาเล่นอะไรแถวนี้นะครับ น่าจะเป็นตัวที่เพชรหมดมากกว่านะครับ เย่เย่ ของเขาจะเต็มมาก ครับ ไม่ถอยแล้วครับ ไม่กลัวด้วย หัว อุ้ย <laughs> สบายสบายครับพี่น้องครับ อ๋อไหนๆมาแล้วก็ดีแล้วครับ เพราะว่า ผมมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับจะมาบอกคือ อืม ก็ เป็นเทคนิคที่ ถ้าเพื่อนเพื่อนอยากที่จะชนะต่อเนื่องแบบเยอะๆนะครับ หลายๆครั้งติดต่อกันนะครับ ให้เล่นวันธรรมดานะครับ ช่วงที่เด็กนักเรียนเรียนกันอยู่เลย อาจจะขัดขัดนิดนึงนะครับ บางคนก็อาจจะบอกเฮ้ยมันก็ช่วงเวลาเราทำงาน อยู่พอดีนี่หว่า ก็มันเป็นจังหวะนั้นแหละครับที่คน เอ่อ คนเก่งๆเขาทำไม่ทำงานเขาก็เรียนกันนะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่เราได้เราได้เจอ พวกการ์ด A ธรรมดา การ์ด B ธรรมดา A บวกเวลนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ จะเจอบ่อยมากครับ ซึ่งมันสามารถ ทำแต้มให้เราได้นะครับ แล้วยิ่งถ้าเราเล่น ในโหมด แพลตินัมหรือว่าโหมดเพชรด้วย ยิ่งแล้วนะครับ โอกาสได้เพชรคืนมาสูงมากๆ ประมาณนั้นเนาะประมาณนั้น แต่ว่าตอนนี้ผมต้องเอา ตัวผมให้รอดก่อนตอนนี้ ไปสบายสบายครับ บินอีกท่าน ท่าน โอ้โห ผมขอโทษครับท่าน คืนปักกลับไปเป็นเงินให้ท่านหมดเลย ท่านอยาก เดินไปไหนตามสบายเลยนะครับ คือผมก็ไม่ได้ตั้งใจนะ มันลงมาพอดี ครับท่าน ไม่ต้องไปกลัว เลขที่ผมต้องการคือห้า เยี่ยม เลขที่ผมต้องการคือเก้าครับ แย่แย่แย่ คือประเด็นผมจะเอาทริปเปิลนะครับ วอนขอลูกพี่อย่า เพิ่งไปไหนไกลนะครับ ผมต้องการ เที่ยวรอบโลกครับ สอง เอ้ย ความหวังพังทลาย ต้องการหกครับ หกครับ จบเกมครับ นี่ครับ อย่าไปกลัวครับผม ครับ ก็เป็นเล็กๆ น้อยๆนะครับ จาก Patty Play นะครับ โอเค ยังไงติดตามกันได้นะครับ Subscribe กันทาง YouTube Channel นะครับ Patty Play นะครับ แล้วก็ใน Facebook Fanpage นะครับ Patty Play ยังไงก็วันนี้ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ